ใช่
幾號電話嘅？
รู้สึกยังไงบ้าง
想先請分享一下，覺得今日嚟到呢個活動嘅感受係點？
好，誒今日嚟到，我好啊，我講先啦。好誒，好高興，因為其實今次係我自己第一次嚟泰國添。誒，見到香港電影可以喺泰國有個咁熱鬧嘅展覽，好高興。
第一次嚟泰國。
係啊係啊。
จริงๆรู้สึกมีความสุขอ่าดีใจมากๆเลยครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของผู้กำกับ
係啊，好神奇
มิวที่มาเมืองไทยนะครับแล้วก็สามารถชมแบบงานกาล่าแบบยิ่งใหญ่แบบนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลย
作為香港人
ครับแบบว่ามาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างเต๋อแบบ
อ่าครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับเพราะว่ามันก็ปกปกติแล้วก็จะเหมือนแบบชอบแบบดูหนังแบบจากประเทศต่างๆอยู่แล้วครับแล้วก็นี่ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบเหมือนมีหนังดีๆ แล้วก็หลากหลายวาไรตี้มากจากฮ่องกงนะครับมาที่นี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้เห็นบุคลากรทั้งจากฮ่องกงและจากประเทศไทยมารวมตัวกันในงาน ก็ตื่นเต้นครับก็ดีใจ
ต้องค่ะ
อ๋อนี่ไม่ต้องแปล
อ๋อความรู้สึกเหรอคะก็จริง ๆ ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการแบบมาช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในวันนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าได้เจอแต่คนเก่งๆวันนี้แบบรู้สึกว่าแบบ happy มากที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ หนังก็คือคัดมาแล้วจริงๆแบบฮ่องกง Film Festival แล้วก็แบบมีแต่หนังที่น่าดู แล้วก็เราเป็นคนที่แบบเติบโตมากับแบบภาพยนตร์ฮ่องกงเหมือนกัน เราได้เสพ inspiration หลาย ๆ อย่างจากแบบหนังมาตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งการมาร่วมงานวันนี้มันไม่ใช่แค่เรามา present ว่าแบบหนังมีอะไรบ้าง แต่ว่าการที่คุณมาดูหนังที่นี่คุณจะได้รับอะไรไปบ้าง
อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับที่ได้มาร่วมงานแล้วก็มาเปิดงานฟิล์มฮ่องกงกาล่านะครับผมก็รู้สึกอยากให้ทุกคนมาดูหนังครับผมเพราะว่าดีใจกับแฟนๆชาวไทยหนังไทยครับผมที่ได้แบบมีโอกาสแบบมาดูหนังที่แบบว่าหาดูได้ยาก เพราะว่าบางเรื่องมันมีหลายมิติมากฮะจริงๆ คนชอบดูว่า production อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาดูได้ครับผมก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนทุกคนมาดูครบทุกเรื่องเลยครับผม
想問下香港嘅咁多位有冇睇過邊一套嘅香港電影或者誒泰國電影，或者有冇中意邊一部泰國嘅電影？
ดีที่คุณให้
誒、香港叫出貓特工隊啊，嚇嚇係係係嚇。咁誒，仲有一個誒、一個紀錄片啦嚇，誒講誒誒，即係一九七三年誒泰國一個學生運動嘅紀錄片。
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นสารคดีที่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แบบ movement ของนักศึกษานักเรียน
誒，我同泰國演員合作過拍戲㗎啦，啊阿 Marco Muller、
อ่าแล้ว
Mario Mario。
แล้วก็ผู้กำกับเขาก็เคยร่วมงานถ่ายภาพยนตร์กับกับ
โอ้
ฉันถือให้ไหม
โอ้
มันเหมือนว่ามัน
น้องอ่อนแอ
หรือเปล่า
วางไว้ก็ได้วางไว้ได้
เอาไว้เลยอ่าโอเค
嗯。
แล้วเมื่อกี้พูดถึงผู้กำกับเฮอร์แมนเขาก็เคยร่วมงานกับอ่านักแสดงชาวไทยครับเป็นอ่าพี่มาริโอ
อืม
香誒有冇睇過邊套泰國電影或者中意邊一部嘅泰國電影？
我細個睇鬼影係嚇到抽筋嘅，即係我細個睇鬼影咧係好深刻，誒印象好深刻嘅，係啊，咁嗰部係一部非常之出色嘅恐怖片。
你會唔會知道英文名係
Shutter
Shutter？
Shutter Shutter
Shutter
Shutter Shutter
เขาเคยดูช่วงวัยเด็กอะครับที่เขารู้สึกแบบสยองขวัญ
Shutter
咁因為我
ใจมาก
โต้งกำกับ
即係譬如譬如成日做編劇啊，會腰酸骨痛啊，咁跟住咧一痛咧，就會諗起嗰部戲嘅最後一個鏡頭，係啦，咁樣。
做編劇然後
腰酸骨痛，
腰酸骨痛。
係啊，即係即係
膊頭痛，
膊頭痛，
跟住就會諗起嗰個最尾嘅鏡頭。
嘅結局係啦，
因為上面有個人騎住佢啊嘛。
冇錯
係啊係。
เพราะว่าเอ่อตอนที่เขาเป็นนักเขียนบทอะครับเขาก็ต้องนั่งอยู่บนหน้าจอหรือว่านั่งเขียนบทนานๆนะครับทำให้เขาเอ่อปวดหลังปวดไหล่อะไรอย่างนี้ ก็ทำให้เขานึกถึงเอ่อช่วงช่วงท้ายของหนังชัตเตอร์
อ๋อโอเคโอเค
ได้ค่ะ
想請香港呢邊誒宣傳一下今次呢個電影巡禮同埋香港唔同嘅電影喺即係泰國呢度上映嗰啲電影。
嗯
可以揾一個做代表去
嗯
誒咁啊，香港其實而家有好多新嘅導演啦、新嘅演員啦，咁啊，希望大家誒誒、可以多啲留意佢哋啦。咁啊，而家香港嘅電影可能係誒、新舊開始交替嘅時間，咁誒舊嘅作品可能大家都耳熟能詳，咁啊新嘅導演、製作人或者一啲編劇啊、一啲演員咧，咁都係值得關注、值得留意。咁啊，希望誒、泰國觀眾都能夠喜歡誒新嘅香港電影。
ก็เพราะว่ารอบนี้นะครับอ่าจะมีผู้กำกับและก็นักแสดงจากฮ่องกงแบบรุ่นใหม่มาด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนให้ความสนใจกับคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อในงานนี้จะมีงานเก่าแล้วก็งานชิ้นใหม่ที่มาผสมด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อผลงานเก่าๆทุกคนก็อาจจะทราบดีแล้วครับ แต่ว่าเอ่อผลงานใหม่ๆก็น่าติดตามมากเลยครับ ก็หวังว่าเอ่อผู้ชมชาวไทยสามารถเอ่อไปติดตามผลงานจากเอ่อคนรุ่นใหม่
อืม
อยากให้ฝากเหมือนกันค่ะเทศกาลเหมือนแบบเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเทศกาลที่คน
ครับ
เชิญชวน
เราว่าฮ่องกง Film Festival ครั้งนี้มันหนังที่คัดมาไม่ได้มีแค่แบบหนังบู๊หรือหนังแอคชั่นนะคะแบบมันมีมันวาไรตี้มากๆในการที่แบบมันเหมาะสมกับคุณค่าในการแบบเสียเวลามาดูอะมันแบบ
อืม อืมอืมอืม
คุณจะได้รับอะไรกลับไปเยอะมากๆ อย่างเช่นแบบจะมีหนังเรื่องหนึ่งเอ่อ
ครับ
Central Stage ป่ะคะพี่เต๋อที่เขาแบบเปลี่ยน
อืมใช่ครับ เป็น remaster remaster เป็น โฟร์ เค ครับเป็นหนังแบบคลาสสิกมากแล้วก็ โอ้ ในชีวิตหนึ่งได้ดูครั้งหนึ่งก็ถือว่าดีมากๆครับกับเรื่องนี้ครับแล้วครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ดูง่ายๆด้วยครับเหมือนได้กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งอืม
โอเคได้ค่ะ ได้ค่ะได้แล้วค่ะเสิร์ฟไหมคะ ขอบคุณค่ะ
而家想播一啲 short 可以最喺企喺度
嗯。
影一下。
อ่า
Welcome to Star Society.